สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงา
อ้าว สวัสดีครับผม
และสวัสดีครับนายแบบที่อายุน้อยที่สุดนะครับผม
ครับอายุเท่าไหร่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับสวัสดีครับ
82
อายุ82 ครับ
อายุ 82โอ้โหยังแข็งแรงเลยนะครับผม
ครับ แข็งแรงครับ
ตาทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้ตา
ครับขอบคุณครับ
มีทำไมหรอก
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีนี้ผมจะดูว่า
ทำอะไรอยู่ครับตา
ทำนาต่อละทำหลายปีแล้ว
ละทำนี่ก็คือตอนนี้ก็คือไปนั่งคุมเขาอย่างเดียวนี่
ครับ
นั่งไม่ไปคุ้มใครหรอกอยู่
นั่งคุมเวลาเขาทำนาไงเองก็ไปคอยคุมคอยดูเขาอย่างงี้ไง
เออ เออ คอยดูเขา
ใช่เองก็เหมือนเองทำนั่นแหละแต่เองไปคุมเขา
อืม
แน่นอน
ตาตัดเป็นทรง
ทรงอะไรครับนี่ จะต้องตัดทรงอะไร
ถามตาก่อนแกเคยตัดทรงอะไร
เคยตัดทรงอะไรครับ
ก็นี่แหละ
ทรงเขาเรียกทรงกระเทิน
ไหน
ทรงอะไรกระเทิน
ไม่รู้เลยจ้ะ
ไม่สั้นไม่ยาว
ไม่ใช่ทรงกระเทยนะทรงกระเทิน
กระเทินหมายความว่าทรงไม่สั้นไม่ยาว
อ๋อไม่สั้นไม่ยาวแล้วแต่ช่างแล้วมั้งอย่างนั้น
แล้ว ไม่ใช่แล้วแต่ช่าง
อ้าวจัดไปอาจารย์อ้อนกันงาใช้เบอร์อะไรเย้
เอาเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับไถขึ้นมาเหนือคิ้ว
เอาแบบง่ายๆอ่ะอาจารย์อ้อนที่
ครับดู ก็แบบง่ายๆเลยคอยดูนะ
เอาแบบง่ายๆที่ว่าคนฝึกหัดใหม่นี่จะได้รู้
อ้าว ครับ นี่ดูนะครับ
ครับใช้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
อ้าวโอเคจัดไปครับ
ไถแล้วพุ่งขึ้นไปเป็นทรงเขาเรียกว่าหวีรองบาง
ครับ
ดูนะครับ
เบอร์หนึ่งไถไปเลยนะครับ
หวีรองบางเพื่อที่จะไม่เอาข้างบนออกมาก
ก็เหมือนเราใช้หวีแหละนะอันนี้เหมือนเราใช้หวี
ดูนะครับ เหมือนเราใช้หวีแต่เราใช้เบอร์หนึ่งมาเป็นหวีแทน
ครับ
ดูนะครับหวีรองบางนะครับเนี่ย
ครับ
ไถไปอย่างนี้แหละครับ ส่วนล่างนี่เราใช้เบอร์ศูนย์ เรายังไม่ไถเรายังไม่ตัด
เราเอาวงด้านบนก่อนนะครับ
ครับวงด้านบนก่อน
ครับ
ดูนะครับ ด้านล่างนี่ใช้เบอร์ศูนย์ครับ
ครับที่ฝึกหัดกันง่ายๆนะครับคนที่ไม่เคย
ครับที่ฝึกหัดง่ายใช้เบอร์หนึ่งนี่กะเอากะว่าระหว่างเหนือหูนี่ใช้เบอร์หนึ่งเลยนี่
ตัด ครับ
ครับ พอใช้เบอร์หนึ่งมาอย่างนี้
พบไม่เจอ เธอเลย
เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าทรงหวีรองบาง
ครับ
เนี่ย
นี่ตั้งโมเดลมาแล้วนะ
ตั้งโมเดลมาแล้วหวีรองบางดูนะครับรองบาง
ตั้งโมเดลครับ
แต่เราใช้เบอร์หนึ่งแทน ดูนะครับ
ตอนนี้ถอดเบอร์ออกแล้วใช่ไหมครับผม
ถอดเบอร์ออกแล้วคือทรงนี้ชื่อทรงหวีรองบางรอบหัว
แล้วใช้หวี ครับ ครับ
ทีนี้ด้านล่างไถเบอร์ศูนย์ดูนะครับ
ครับ
ดูว่าเบอร์ศูนย์ด้านหลัง
เอาเบอร์ศูนย์ใส่เลยนะ
เบอร์ศูนย์ใส่ปืด มาเชื่อมต่อกับตรงที่เราหวีรองเบอร์หนึ่งไว้ด้านข้างก็เหมือนกันดูนะครับ
ครับ ครับ
ใส่เบอร์ศูนย์มาปืด ขึ้นมาเชื่อมกับตรงนี้พอดีเห็นไหมครับดูฝั่งนี้เหมือนกัน
ครับ
ดูนะครับด้านข้างปืดเชื่อมขึ้นมา ด้านบนคือเอาหวีรองเบอร์
ครับ
บาง ทีนี้พวกขอบเราก็เก็บอย่างนี้โดยใช้หวีชโลมขอบ
ครับ แล้วก็เก็บ
หวีชโลมขอบ ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามด้านบนด้านล่างก็ใช้หวีรองเก็บขอบอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันเอาหวีรองเก็บขอบ ทำอย่างนี้ทั่วหัวเลยเพราะด้านบนจะไม่เอาออกมากเพราะคนหัวล้าน
ครับ
เราก็เลยบอกเอาอีกเสร็จแล้วจะมาสรุปให้ดูนะครับวิธี เวลาสรุป หายไปเลยอย่างนี้ก็เหมือนกัน
ไถไปเลยนะครับ
หายปืด
เย้
นี่เห็นไหมครับ สรุปไปเลยอย่างนี้นี่ สรุปไปเลยสรุปไปเลยสรุปไปเลยเพราะมันใช้เบอร์เกรียนอยู่แล้วข้างล่างดูนะครับ
โอเคเลยครับเตียนเลยครับ ครับ
นี่ แต่ต้องเบาๆนะ
ครับ
อย่างนี้แหละอย่างนี้นะ
ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับดู ปัตเตอร์เลียนรุ่นเก่านะครับโอ้โหมีเป็นของสะสมแล้วนะเดี๋ยวนี้
นี่ครับ ใช่อยู่ เป็นของสะสมครับผมสะสมไว้ครับ
ครับ จะใช้จริงๆใช้ได้ไหมครับอันนี้
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่นะยังใช้ได้อยู่นะครับในสำหรับคนรุ่นเก่านะครับ
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ
โอ้สมัยรุ่นพ่อผมเลยเนี่ย
ครับนี่ครับ
ที่ตัดเนี่ย
แล้วผมใช้มีดโกนเล่มนี้มาก็นานพร้อมๆกันนี่แหละครับ
ครับครับมีดโกนยิลเลตเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วมีมานานแล้วนะครับผม
ดูนะครับ มีดโกนยิลเลตลอนดอนมีมานานแล้ว
ลอน
มีดโกนยิลเลตลอนดอนบริด
ยิลเลตลอนดอนบลิดกล่องสีส้ม
กล่องสีส้มจากอเมริกา
หาซื้อได้ตามร้าน
หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด
อุปกรณ์เสริมสวยชั้นนำทั่วไปแล้ว
ราคาย่อมเยา
มีอยู่ทั่วไป
คือ
กล่อง 100 ใบ
100 ใบเท่ากับ
130 บาทถึง 150 บาท
130 บาทถึง 150 บาทครับผมเนี่ย
สุดยอดมากเลยครับนี่ครับ
ผมใช้มาตั้งแต่รุ่นปัตเตอร์เลียนมือนี่ครับ
ครับแล้วคมมากเลยนะครับอ่ะ
คอยดูนะครับเนี่ย
ยอมเจ็บถ้าเธออยากจบครับนี่การใช้มีดโกนนะครับผม อันนี้ลากยังไงครับอาจารย์อ้น
อันนี้ดึงลงมาธรรมดาโดยใช้ด้านในและด้านนี้ก็ดึงจากธรรมดานี่โดนด้านใน
ครับ ครับ ครับ
เราต้องระวังเวลาคนขมับลึกนี่เราจะต้องดึงหนังให้ตึงแล้วก็ลากอย่างนี้
ครับ
ลากให้เบาที่สุด
อันนี้จะยากนิดนึงนะครับยาก
แล้วก็ดึงยากนิดนึงเพราะจะดึงหนังนะถ้าเป็นหนังคนแก่เราต้องดึงอย่างนี้
ต้องดึงอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ถึงนี่อย่างนี้
ครับ
ดึงอย่างนี้ นี่ตรงนี้ก็ดึงอย่างนี้ดูนะครับมีขนอ่อนก็ดึงลากยาวๆอย่างนี้ดึงหนังให้ตึงครับ การใช้มีดโกนเนี่ยดึงหนังให้ตึงอย่างเดียวครับ
ครับ
ดูฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
มีขนก็โกนเบาๆดึงเบาๆดึงหนังให้ตึง ครับนี่เสร็จแล้วนะครับทรงนี้ครับลองทรงอเมริกันเขาเรียกทรงอเมริกันบางหวีรองบาง หวีรองบาง
อเมริกันหวีรองบางนะครับผม
ครับอเมริกันหวีรองบางเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับอเมริกันหวีรองบางขอบคุณมากครับอาจารย์อ้นกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสัมภาษณ์ดูว่ามีดโกนเจ็บไหมลองถามดู
ครับมีดโกนเป็นยังไงครับ
นิ่ม
นิ่มครับ
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับว่าได้โกนได้กันเรียบร้อยแล้วเพราะมีดโกนคมมากเลย
ครับ ครับ ครับเสร็จแล้วครับ
ยิลเลตลอนดอนบลิดกล่องสีส้มนะครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับผม ครับผมครับผม